เลข1197ครับ
ครับ
บ้านปูนะ
ไม่ให้คุณตกรถนะ
ผมจองไว้แล้วอะคืนนึงอะ
มึงเห็นหน้ากูแก่เยอะ
เอาต่อยทำไมอะ ผมจองไว้แล้ว จริงอันนี้
จองอะไร
จริงนะผมจองไว้คืนนึงก็ ไปเล่นน้ำไงไม่เล่นหรอ
ไม่เล่นหนาว
ผมอยากไปเคลือบอะ
อะไรเมื่อกี้ยังบอกเปลืองตังค์อยู่เลย
รถมันเปื้อนฝุ่นไม่ค่อยชอบเลย ผมยังร้องเพลงที่คุณให้ไปฟังไม่ได้เลยอะ
ไม่เป็นไร
แล้วคุณจำได้ไหมอะ คุณร้องเป็นยัง
ดอกไม้เหรอ
ใช่
ไม่อะ ไม่ฟังละ
ทำไมอะ
เบื่อ
เอาเพลงคุณเบื่อไวขนาดนี้แล้ว ผมคุณจะเบื่อไวไหมเนี่ย
ไม่หรอก
จริงเหรอ
ครับ
จะไม่เบื่อกันแน่นะ
ไม่
หรือคุณเบื่อแล้วแต่คุณไม่พูดออกมาเฉย
ไม่ครับถ้าเบื่อเราไม่มายืนรอแบบนี้เนาะ
แล้วคุณยืนรอเมื่อกี้คุณเบื่อไหม
ไม่ครับ
ทำไมอะฟังเขาคุยกันนะ
เปล่า เล่นอะไรไปเรื่อย
คุณรีโหลดหมดยังเนี่ย
มันครึ่งหนึ่งอะครึ่งทุกหลอดเลยอะ ประมาณ75 65 75หลอดหมดก็น่าจะ ไปนอนแล้ว
แสดงว่าผมอยู่กับคุณได้แค่ชั่วโมงเดียวใช่ไหม
อาจจะน้อยกว่านั้น
ทำไมล่ะ
พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า
ไม่จริงหรอก คุณพูดเพราะว่า คุณไม่อยากอยู่กับผมเฉยๆหรือเปล่า
งั้นอยู่เลย
อะไรนะ
งั้นอยู่ยาวๆเลยจนกว่าคุณจะไป
อันนี้คุณก็พูดปลอบใจผมไปอย่างนั้นแหละ
อะไรเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
ก็จะอยู่ด้วยเนี่ย
เขาบอกว่า ตอนผมประชุมอ่ะ เขาบอกว่า สี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งต้องอยู่กับแก๊ง
วันไหน ทุกวันเหรอ
ใช่
กี่โมงนะ
สี่ทุ่มครึ่งไงถึงเที่ยงคืนครึ่งก็ airdrop 2ลูกอ่ะ ส่วน สองทุ่มจะไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่
ทางนี้มันคุ้น
ที่ที่ผมเคยเกือบตายอ่ะ
ๆคุณจะเกือบตายอะไร
ผมเคยโดนฆ่าด้วยนะ เกือบจะไม่มี Toys อีกแล้วอ่ะ
ใครมาฆ่าคุณ
คุณรู้จักชอปเปอร์ MKK ไหม
ไม่ครับ
ไม่รู้จักเหรอ
อืม
ชอปเปอร์อ่ะ MKK อ่ะ แก๊งมังกี้คิงอ่ะ
ไม่รู้ข้างในไม่รู้จัก ข้างนอกรู้จัก
ผมเกือบโดนฆ่าตรงเนี้ย โดนฆ่าแล้ว
ทางรถไฟ
แล้วทิ้งลงไปข้างล่างอะ แต่โชคดีผมรอด
ทำไมรอดอ่ะ
ผมรอดนะแต่คุณ MG ไม่รอดในตอนนั้นอะ
เอาแต่คุณ MG ก็อยู่นี่ตอนนี้
เพราะว่าชาวประมงมาช่วยเขาไว้ไง
อ๋อ
เขาเหมือนได้เกิดใหม่ เพราะเขาหายไปเป็นเดือนเลย แล้วเขาก็กลับมา
ขาหักแหละ
ไม่ได้ขาหักก็ตกไปในน้ำแล้วมันไหลออกทะเล
อ๋อ
แล้วคนที่เขาตกปลาเขาก็เห็น
ดีไม่ตาย
แล้วก็ช่วยไว้ คุณพอจะได้ยินชื่อเสียงเขาอยู่หรอกมั้ง MKK อ่ะ
อืม
ฮะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่
ใช่เหรอไม่ได้เขาก็เคยมาที่นี่นะเขาเคยมาเยี่ยมเยียนที่นี่อยู่
<chuckles> อืม รู้จักแต่ ของบางบอนอะ ที่เขามาประเทศนะ
รู้จัก
แค่นั้นแหละ
รู้จักแต่บางบอลไดปอนเฮดอะเหรอ
อือฮึ
คุณรู้จักคนพันนั้นได้ไงเนี่ย แต่คุณไม่รู้จัก MKK เอ้ยคุณไม่รู้จักชอปเปอร์
อันถ้า IC ไม่รู้ครับแต่ คนนั้นข้างนอกรู้ไง IC ไม่รู้จัก
ก็
ต้องตอบว่ารู้จักหรือไม่รู้จัก
คุณก็แค่ตอบว่าคุณก็ได้ยินชื่อเสียงเข้ามาอยู่
อ่าโอเค
ไม่เคยเห็นแต่ได้ยินชื่อเสียงมาก็ได้
อ่า
สรุปก็รู้จักแหละ
โอเค
ก็ได้ยินชื่อเสียงเขามาอยู่แต่ยังไม่เคยเห็นตัวจริง
ก็คงงั้นนะ ไม่เคย
อ่าฮะนั่นแหละผมว่าเกือบตายตรงนี้แหละ
สูงอยู่นะ สูงมาก
ก่อนผมจะมาที่นี่ผมก็ ทำวีรกรรมไม่เยอะเหมือนกันแหละที่ประเทศอื่นอ่ะ
อ่า คุณจะพาไปเที่ยวไหนนะเที่ยวตรงนี้เหรอ
ใช่ ที่ที่ผมเกือบตายนี่แหละ คุณว่าผมจะลากได้สักกี่เออ
ไม่รู้อย่างน้อยก็สองแหละ
คนเก่งมันเยอะไงแล้วแค่30เองอะผมจะได้เดียวนี่ถือว่าบุญแล้วนะเนี่ยก็อยากแบบ
คุณเล่นกับกอรี่เหรอรวม
เล่นกับสี่แก๊งอะ
สี่แก๊งแต่คุณรวมกับกอรี่ ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ดูมรวมกับ อะไรวะ แก๊งหลาน
อ่า แก๊งหลานนี่ก็สุดอยู่นะ
เคยเห็นเนาะ
เป็นเคยเป็นครอบครัวไง
ผมยังไม่เคยเห็นเลย
เคยเล่น airdrop ครอบครัวอยู่
แสดงว่าผมก็ อยู่แต่กับแก๊งเกินไปไม่ได้ดูครอบครัวเลยว่ามีอะไรบ้างเนี่ยผมเอาจริงนะครอบครัวผมยังไม่รู้เลยว่ามีครอบครัวไหนบ้างเนี่ย ผมก็มีแค่ตรงนี้แหละ
อ่า
ที่น่าจะสวยๆอยู่อะ แต่มันน่าเอามอไซค์มาน่ะ คุณเคยมากับใครเปล่าตรงเนี้ย
เคยมาคนเดียว
ไม่จริง
แล้วก็พี่ในแก๊งก็เคย มาทำอะไรรู้ไหมขับรถตกน้ำ
ผม อือฮึทางนู้น
เนอะ ฮะ
มันจะมี ตรงที่มันเบรกไม่ค่อยอยู่อ่ะ
สะพาน
ใช่แล้วมันก็ตกน้ำผมก็ตกเหมือนกัน บางที
ตกตรงนี้ก็ได้นะชนกำแพง
ตรงนี้ผมไม่เคยอ่ะ เคยตกแค่ตรงสะพานนู้นอ่ะ เสียงน้ำดังเนาะ
ไม่เท่าไหร่
ทำไมผมได้ยินเสียงดังจัง
หูคุณดีไง
คุณจะบอกว่าคุณไม่ได้แค่หูเหรอ
โหงั้นแหละ
ทำไมคุณแต่งตัวโป๊จังอะ
มันโปตรงไหน
แผ่นหลังทั้งแผ่นแบบนั้นมันก็โป๊อยู่หรอกจริงๆแล้วอะ
โปหลังไงไม่ได้โชว์หน้า
แต่ข้างๆข้างๆมันก็เห็นอยู่นี่ ผมไม่ได้ดูนะผมแค่พูดเฉย
อ๋อไม่ได้ดูพูดเฉย
ๆใช่ใช่ ข้างล่างเอ้ยข้างๆมันก็เห็นอยู่
ๆอ่ะ
ชอบแต่งตัวอย่างนี้เหรอ
ก็ได้ทุกแนวอะ ชอบแนวไหนอะ
แนวนอน
แนวเรือน อืม
หรือว่าแนวตั้งก็ได้ เอาตกใจหมดนึกว่าหาย
แนวนอน
เปียกแล้วน่ะตรงนั้นน่ะ คุณเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งผม ถ้าผมหายไปอ่ะคุณจะอยู่ยังไง
ก็อยู่คนเดียวไงครับ อยู่เหมือน แบบที่เคยอยู่
แบบที่เคยอยู่คุณมีหวานใจหรือเปล่า
ไม่มี
<laughs> ใช่เหรอ
ใช่ กลับไปอยู่แบบเดิม แบบที่ฟาร์มคนเดียวแต่ถ้าไม่มีคุณก็ AFK อย่างเดียว
ปกติก็ฟาร์มคนเดียวอยู่แล้วนี่ผมก็ไม่ได้ไปด้วย แต่แค่แบบ
แต่อย่างน้อยก็มีคนในวอลให้คุย มั้ง ตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นยังไงกันละ ฟาร์มคนเดียวมันก็เงียบหูดีนะ
แล้ว วันหนึ่งคุณจะหายไปไหม
ไม่หายไปไหนอะก็อยู่นี่แหละ
คุณชอบที่นี่เหรอ
อ้าวพูดแบบนี้หมายความว่า
เอาผมถามเฉยๆว่า
คุณจะไปเหรอ
ไม่ได้ไปแต่ก็ถามว่าคุณชอบที่นี่เหรอที่คุณแบบ
มันไม่มีที่ไปแล้วค่ะ ก็อยู่นี่แหละ
มีเยอะแยะ
ก็ไม่ไปจะอยู่นี่
จะอยู่กับผมก็พูดดิ
ไม่
โอเค <laughs> ไม่ก็ไม่ ไม่อยากอยู่กับผมไหม
ก็อยากอยู่
เอาแล้วเมื่อกี้บอกไม่อ่ะ
ไม่อยู่แล้วงั้นอะ อยู่คนเดียว
อ้าว มันต้องไม่ใช่แบบนั้น
คุณทำไมคุณผมสีม่วงแล้วไม่ตาสีม่วงเลยอะ
ฮะ
ใช้ผมสีม่วงแล้วทำไมไม่ตาสีม่วงด้วย
ผมชอบตาหวานไง
อ่ะแล้วตาสีม่วงมันไม่หวานเลยไง
ไม่
อ้าว
สีดำหวานกว่าเป็นคนตาหวานไง
แล้วสีม่วงมันไม่หวานตรงไหนวะ
คนเขาใช้กันเยอะแล้วอ่ะ
คนเขาใช้สีฟ้าคุณ ม่วงละ
สีม่วง
ไม่มีอะไม่เคยใช้
คุณจะให้ผมตาสีเหมือนคุณเหรอ
ก็ไม่ ทาเฉยไง
ไม่จริงหรอกมีขำนิดนึงอ่ะ ปลายคำพูด
ถามปกติไง
แล้วทำไมคุณไม่ใช้ผมสีม่วง คุณไปเปลี่ยนกลับคืนทำไม ถ้าตาสีม่วงสวยผมสีม่วงก็สวยเหมือนกันน่ะ
ทำไมคุณไม่ใช่ผมสีชมพู
ก็มันเหมือนคนอื่น
เหมือนใครไม่มีใครใช้น้ำชายอะ
ใช้
ไม่มีครับ
ไอชิไง แก๊งผมเอง
มันชมพูอ่อนครับ
คุณรู้ได้ไงว่าใคร
ก็ไอ้ที่มันมาต่อยนี่
เออก็ถูกแล้วแหละ <laughs> เนี่ยทำไมทีอย่างนี้คุณจำดีจัง
เอามันเพิ่งผ่านไปกี่
บางทีคุณก็จำไม่ได้ บางทีก็ความจำสั้นนะคุณเนี่ย
อืม
คุณไม่เล่นน้ำเลยเหรอ
ไม่เล่นเดี๋ยวเปียก
ทำไมอ่ะก็ใส่บิกินี่ลงไปเล่นน้ำ
ไม่มีอ่ะ
มีคุณถอดดูดิ
ไม่เอา
เป็นปอดบวมนะผมบอกไว้ก่อน
ไปแล้วนะ
ผมก็เดินตามอย่างนี้แหละ แล้วคุณก็เปียกอ่ะคุณไม่กลัวมันไม่สบายเหรอ
อ่ะคุณก็เปียกนะ
ผมก็เปียกแค่กางเกงเฉยๆถ้านั้นบวมก็ดีแล้ว
ไม่กลัวมันบวมเหรอ ขาเหรอ
ใช่ แล้วคุณแต่งตัวแบบอย่างเงี้ยแล้วคุณลงไปเล่นน้ำอ่ะมันจะไม่โป๊กว่าเก่าเหรอ
ไม่หรอก
ทำไมอ่ะ
ผิวแววดีดูดิ
เสื้อมันก็หดตัว
มันไม่หดนะมันน่าจะยืดนะเสื้อเปียกน้ำเนี่ย
เสื้อเปียกน้ำมันหด
ไม่หด
มันหด แล้วมันก็ เห็นหมดด้วย คุณไม่เคยตัวเปียกไง
เคยฝนตกก็เปียกทุกวันอ่ะ
ก็มองทะลุอ่ะ ฝนตกเปียกทุกวันนะทำไมไม่กางร่ม
กลางลมก็ยังเปียก
ผมบอกแล้วให้คุณซื้อร่มของแท้
เอาไม่มีตังค์ไงซื้อของก๊อปไปก่อนแล้วกัน
สุดท้ายมันก็กันฝนไม่ได้แล้วซื้อมาทำไมเปลืองเงิน ใช่ไหม
นั่นสิ
คุณเป็นอะไรอ่ะ
จิ้มแก้มจะจิ้มแก้ม
คุณจะมาจิ้มทำไมไม่ต้องจิ้มแล้ว
จะจิ้ม อยากรู้ว่ามันนิ่มหรือเปล่า
ถ้าอยากรู้ว่ามันนิ่มต้องเอาปากมาสัมผัสแล้ว
ไม่เอานิ้วนี่แหละ
ไม่เอานิ้วมันก็ไม่ได้ความรู้สึกขนาดนั้นหรอก เชื่อผมดิ ไหนเอาดิ อืม อืม
ไม่
อืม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 
ไม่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 
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่เอา
คุณเขินอะไรที่นี่มันก็มีแค่คุณกับผมแล้วนะ
ไม่ทำ
มันก็มีแค่คุณกับผมแล้วอ่ะ
ไม่ทำ
ไม่ดี <laughs> ทำไมอ่ะ
ยังไงจุบละ
ไม่ใช่แบบนั้นดิ ที่แก้มผมดิ เพื่อนรักอ่ะเขาทำกันได้
ว่าไงครับไม่ได้
ทำได
อะไรนะ
้
เรา พาวตอนนี้เนี่ยนะ อีกแป๊บได้ไหมล่ะกูอยู่โคตรไกลเลยอยู่น้ำตก
บอกเขาว่าอยู่ดวงจันทร์
อยู่ดวงจันทร์พี่
ผู้ชายพา เพื่อนพา ขี่ UFO
อะไรเดี๋ยวกูไปพาวให้ใจเย็นดิเฮ้ยขี้แม่งก็ควร
คุณก็บอกพี่ว่าคุณอยู่บนฟ้าขี่เครื่องบินอยู่
อยู่ไกลเดี๋ยวไป อยู่ไกลอ่ะ อยู่ไกล
ถ้าเขาถามมันอยู่ที่ไหนก็บอกว่าอยู่ในใจใครสักคน
เขาออกวอละ
ทำไมเขาพี่คุณเอารถคุณไปเหรอ
ใช่เขาไปทำงานดำ
ไอเด็กอะนะ
ใช่
ทำได้ด้วยเหรอ
คนพูดแบบนี้คนดูถูก
ไม่ผมแค่แบบผมลองขี่ครั้งแรกผมรู้เลยว่าตำรวจแม่งปืดปืดแป๊บเดียวก็แซงแล้วอะ
อะไรกิมจิยังขับรอดเลย
ขับยังไงให้รอด
ขับโง่ๆแบบฟุกอะ
คุณแล้วผมจองบ้านปูไว้ตั้งคืนหนึ่งอะผมเสียตังค์อะ
กี่บาทเอง
เราจะไม่เที่ยวหน่อยเหรอ
จะไปเล่นน้ำเล่นน้ำตรงนี้ก็ได้
ผมรู้แต่หมายถึงผมเสียตังค์ไปแล้วไง
กี่บาท
100,000อะ
แพงจังคืนเดียวเอง
ก็มันบ้านใหญ่
คุณก็ ไปขอตังค์คืนแล้วบอกไปวันหลัง
มันมีที่ไหนละขอตังค์คืนอะก็จ่ายไปแล้วจองไปแล้วอะวันนี้อะ ก็วันอื่นเขาก็เป็นคิวคนอื่นแล้วอะดิคนอื่นเขาก็มาเที่ยวต่อ แล้วสรุปบ้านปูมันเอาไว้ไปเล่นน้ำจริงๆเหรอ
ใช่เอาไว้เล่นน้ำ
ผมก็เล่นได้นะ
อ้าวคุณก็เล่นน้ำเป็นนี่
หมายถึงว่าคุณอะมาเล่นผมก็ได้นะ
เป็นยังไงอะเล่นแก้มไง
ก็ผมชื่อ Toys ผมก็เป็นของเล่นเนี่ย
อันนี้คำคมหรือเปล่าเนี่ย เป็นของเล่น
เอาก็ชื่อ Toys ผมก็เป็นของเล่นจริงๆอ่ะคุณไม่ลองเล่นบ้างหรอ
Toys ของเล่นอ๋อเก็ตละ
เป็นคำคมอะไรคุณอะไรของคุณเนี่ย
ไม่เก็ตละ
อ่ะฮะ
แบบคนอกหักไงแบบเป็นได้แค่ของเล่นน่ะ
แล้วสำหรับคุณผมเป็นของเล่นไหมอะ
เป็นของห่วงครับของรักของห่วง
แสดงว่าถ้าวันหนึ่งมีคนมาจีบผมนี่ คุณจะทำไง
ปล่อยครับถ้าคุณเล่นด้วยก็ปล่อย
แล้วถ้าผมไม่เล่นด้วยอ่ะ
เล่นด้วยก็ดีไง
อ่ะคุณ ไม่แล้วคุณบอกว่าเป็นผมเป็นของรักของห่วง คุณไม่ทำอะไรเลย
เอาก็คุณไม่เล่นด้วยอะต้องทำอะไรอะถ้าคุณไม่เล่นด้วย
อ่ะแล้วถ้าผมเล่นด้วยอ่ะ
ไม่ยุ่ง
อ่ะก็เหมือนเดิมอ่ะ เหมือนกันเลยทั้งคู่ <laughs> ก็เหมือนเดิมอ่ะ
เดิน
เอามันก็แบบมันก็สุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำอะไรทั้งคู่
อ่ะถ้าคุณเล่นด้วยก็ คุณก็จะนอนตายตรงนั้นแหละ
ไม่จริง มาจิ้มฟันนะนะ
จริง ไม้จิ้มฟันก็คุณตายนะ
ต้องแทงตรงไหนผมถึงจะตายอะนะ
แทงคอ
เส้นเลือดใหญ่เลยเหรอ
เออ คอหลังไง
คุณชอบเข้าหลังเหรอ
ไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอยู่ด้านหน้าให้ก็ได้
แล้วหน้าคุณก็จะเป็นสาวไง
ไม่ใช่
ไม้จิ้มจีก็เดินเข้าหลังมาแล้วก็ ไม้จิ้มฟันแทง
คุณคิดอย่างนั้นจริงๆ เอามาจิ้มฟันแทงข้างหลังไง
ใช่
<laughs> โอเค แล้วผมจะไปเล่นด้วยได้ไง บ้าหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับเวลาอยู่กับกิฟจียังไม่มีเลย
ใช่ เดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่ไปจกปูน ปูนก็ยังจกไม่เสร็จด้วย
เฮ้ย ครับอยู่น้ำตกครับทำไมอ่ะเอากูก็ต้องพาเอามาใช้อยู่ดีไม่ใช่เหรอเออก็ใช้ไปมึงอะเฮียเออ มึงอย่าดิเฮีย มึงอย่ากวนตีนแล้วมึงจะฆ่ากูเรื่องอะไร
ภาพตรงนี้โคตรสวย ทำไมหน้าคุณเหมือนผมจังเลยอ่ะ คุณ แม่เดียวกับผมปะเนี่ย
ก็หน้าเหมือนที่รักคนไง
เป็นแล้วไง
ไม่เป็น
เอา
แอร์ดรอป
<laughs> หลังไอ้ดอกคุณจะไม่อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ ถ้าเกิดผมไปเล่นล่ะ
น่าจะใช่ อย่าไปดูคุณเล่นกันก็ได้ หรือว่า แอร์ดรอปสีแดงใช่ไหม โอ้โห
ใช่ ใช่ครับ ที่รัก
อยู่ไกล
เอา
อะไรที่รักอะไรมั่วละ
เรียกอย่างอื่นมันพูดยากอ่ะ มันติด
อะไรปกติก็เรียกคุณ
ก็คุณ เรียกจนมันแบบ เรียกทีไรแล้วมันเจ็บคอ มันเรียกติดติดอ่ะ
เออที่รักมันไม่เจ็บคอเลย ที่รักเจ็บคอ็
ก
เจ็บคอจะตาย
ไม่ใช่อ่ะ
เจ็บคอ
ก็ ที่รัก ที่รักมันลื่นคอดีอ่ะ มันไม่เจ็บอ่ะ คำอื่นมัน
อะไรเป็นเพื่อนกันมาเรียกที่รักได้ไงไม่ได้
เจ็บ อ้าว ขนาด เพื่อนก็เพื่อนรักไง เพื่อนรักก็ต้องเรียกว่าที่รักได้ดิ
ก็เรียกเพื่อนรักไปดิ
ไม่เอาอยากเรียกที่รักได้ไหมล่ะ
ที่รักแต่เป็นเพื่อนโอเคไหม
ได้ไหมครับ ที่รัก
ที่รักแต่เป็นเพื่อนใช่ไหม
ได้ไหมครับ
ไม่ตอบคำถามแล้ว
อะไรนะ
ที่รักแต่เป็นเพื่อน
เอาเราคุณอยากให้มันเป็นอะไร
ไม่รู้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 
คุณเขินเหรอ
ไม่เขินครับ
จริงนะ
จริงไม่ได้เขินเลยเนี่ย
หรือคุณอยากเป็นแฟนผม
ไม่
<laughs> ทำไมตอบเร็วจัง ทำไมตอบเร็วจังอ่ะ ไม่คิดหน่อยไง
คิดอะไร
ไม่เป็นก็ได้ชี้
อะไรยังไม่รู้ใจเลย
ไม่เป็น โอเค ไม่รู้ใจก็ได้ ผมไม่รู้ใจเหมือนกันอ่ะ คุณเป็นใครเนี่ย
อืม เออคุณเป็นใครอ่ะ
คุณเป็นใครอ่ะ
แล้วคุณเป็นใครอ่ะ
คุณน่ะเป็นใคร
แล้วคุณน่ะเป็นใคร
อ๋อผมจำได้ละ
เป็นใคร
ที่รักของผมไง
อืม จะอ้วกอะ
เอา อะไรอ่ะ โอเค
หยอกหยอกหยอก
จะอ้วกก็ได้เออจะอ้วกก็ได้งั้นอ่ะ
หยอก หยอก
ไปเล่นในรอบดีกว่า จะอ้วกก็ได้
หยอกเล่น อีกด้วย
รถผมแอร์ไม่เย็นคุณนั่งได้หรอ
นั่งได้ครับ
ยังไม่ได้ไปซ่อมเลยแอร์มันไม่เย็นเนี่ยผมเป็นคนชอบปิดไฟขี่รถอะ
เหมือนกันนั่นแหละ
เปิดไฟแล้วมองไม่เห็น
จริง
สายตาผมมันแบบว่าเวลาเปิดไฟปุ๊บ สิ่งรอบข้างจะมืดหมดเลย มันจะสว่างแค่ไฟ
เป็นทุกคนนั่นแหละ มั้ง
เนี่ย เวลาเปิดไฟแล้วแบบผมเห็นแต่ตรงไฟอะสว่างอยู่ที่เดียวเลยแล้วที่อื่นอยู่ดีแสงมันก็ drop ลงเฉยเลยมันแบบ ไปสว่างแค่ตรงไฟ
ไฟคุณพังข้าง
แต่พอปิดไฟปุ๊บแสงมันก็กลับมาสว่างทั้ง
ก็ปิดไฟขับรถไปเลย
หน้าเลย
คุณนี่ขับรถอันตรายดีนะไม่เปิดไฟ
คุณนั่นแหละผมอยากให้คุณขับอะมันดูอันตรายมันดูไม่ปลอดภัยอะมาดิ
ไม่ไม่ไม่คุณน่าจะตกน้ำอ่ะคุณไหม
มันดูไม่ปลอดภัยดีอะผมชอบ
โอ๊ย
จริงๆเลยเวลาคุณขับรถเนี่ย
ไปเดี๋ยวพาตกน้ำ
ไม่ตกน้ำนี่ไปเลเวลแดงเอ้ยไม่ใช่ไป
คุณมา มา มา airdrop ยังอ่ะ
airdrop สีแดง airdrop สีแดง
มายังล่ะ
mark แล้ว
จะไปทันไหมเนี่ย
ทัน300 วิเอง ถ้าแบบนี้ก็ไม่น่าทันถ้าคุณชนอีกสัก10 ครั้งอ่ะ
ก็คุณไม่มาขับเรา
คุณจะได้ชินไงคุณจะซื้อคุณอยากได้ไม่ใช่หรอ GTB 2
เดี๋ยวซื้อรถมามันก็ชินไง
กับ GTO อ่ะคันนี้ GTB 1แรงกว่านิดนึงเอง ดีกว่านิดนึง แต่
GTB หนึ่งนี้เป็นรถอะไรกาชาเหรอ
รวมๆมันก็คล้ายๆกัน เป็นรถประมูลไง ที่เขาประมูลกัน 20-30 ล้านอ่ะ
มันมีกี่คันนะ
มันมีกี่คันไม่รู้แก๊งละคันอ่ะ
อ๋อเหรอ
ประมูลมา30 ล้านหรือเปล่าเราจำไม่ผิด
แพงจัง
คันนี้ ใช่ ไม่คุ้มเลย เหมือน GTB 2มัน ก็ดีพอๆอันเนี้ยแต่ราคาในร้านค้ามัน2 ล้านเอง
เอาไม่ใช่2.5 ล้านเหรอ
ใช่2.5 ล้าน
อ้ายจะมีวันไหนวะเนี่ย
ผมเคยมีนะแต่ลูกซื้อไปแล้ว คุณไปไหนอ่ะคุณก็เลี้ยวซ้ายไปสิเมื่อกี้เนี้ย <laughs> ใช่ ผมเคยมีอ่ะแต่ลูกซื้อต่อผมไปแล้ว1.5 ล้าน
อืมโอ้โห1.5 ล้านถูกจังอะ
ก็ผมขายให้ลูกลูกถูกๆไงก็ลูกอ่ะ ลูกก็อยู่แก๊งเดียวกันก็ไม่อยากจะไอ้นี่เท่าไหร่
นี่ก็จริง
อย่างน้อยก็ ลูกลาก แก๊งเราก็ชนะ ก็ขายให้ถูก
มันไปทางไหนอ๋อ
ๆแค่นั้นถ้าจบนี่คุณไม่อยู่ผมก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ ไปส่งแล้วก็ ตมเนาะ
ไม่ไปทำปูนไง
ไม่ทำแล้ว
มันทำไมรถไม่เก็บอ่ะ
คุณบักไง
รอบนโขดหินนะแล้วรอบนรถนี่แหละ
เราเป็นโคทิน ไปไม่ล่ะโคทินอะ
ไม่ไปไปทำไมอ่ะ
เอา ทำไมอะ
โอ๊ยโทษกดผิด
คุณเตะอะไรอะ
กระจกแตกเลย นี่ไง รถคันนี้ไง แรง ใช่ไหม
ตัวเริ่มต้นไง
แต่เห็น
อะไรนะ
ไม่มีคนขับเลยนะ
มีอยู่2คันในเมืองอะรถเริ่มต้นคันเนี้ย
อ๋อไม่น่าใช่แล้วงั้นอะ
ใช่ก็มีที่ TR คันหนึ่งกับ ราชสีห์คันหนึ่ง
คนโกหก
คันนี้เป็นของ TR มั้งเนี่ย
อ๋อ แก๊งคุณอยู่ไหนเนี่ย ทำไมแก๊งคุณต้องอยู่ตรงข้ามตรงที่เรามายืนเลย
คุณรู้ไหมเวลาคุณแบบ
เวลาอะไรครับ
อยู่กับผมทีไรแล้วคุณชอบอยู่ใกล้ๆแบบใกล้มากๆอ่ะ มันทำให้ผมติด แต่พูดแล้วก็เดินออกคุณดูดิ
อ๋อแกล้งเล่นไง
ติดกลิ่นอ่ะ
ไหนลองดิติดกิน
กลิ่นคนไม่อาบน้ำมาไปดีกว่า ใช่ไหม
อาบครับคุณนั่นแหละยังไม่อาบ
คุณนั่นแหละ
คุณนั่นแหละคุณใส่เสื้อตัวเดิมมา
คุณ
เดือนกว่าแล้วนะ
เอ้าผมมีหลายตัวโทษทีผมมีแบบเป็นเต็มตู้อ่ะ
คุณไป 80%ไม่คุณโกหกกระเป๋าใบนี้เน่าแล้วมั้งเนี่ย
80% อะไร คุณบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย 80%
AirDrop เหลือ80
80% อะไร
AirDrop พูดผิดไง AirDrop เหลือ80วิแล้ว กระเป๋านี่ซักบ้างไหมเนี่ย
ผมมีหลายใบ
รองเท้าด้วยใส่มาเดือนกว่าแล้ว คุณ60วิแล้วปะ
<laughs> ในวอลเรียกผมแล้วเนี่ย
ไปไป ไป
ทำไมอ่ะคุณก็เข้าไปดิคุณเข้าไปตีเขาเลยเนี่ยตีไปเลยวิ่งตีทุกคนนะ
ไอ้ คุณก็ไปดิไม่เอา ไม่เอาโดนใบ
ทำไมอ่ะ ฝันดีครับ
ฝันดี ไปนอนดีกว่า
ไปนอนดีกว่า
ใช่ไปนอนดีกว่า
คุณไม่นอนหรอกผมรู้
ใช่
จะเป็นไททานิกอีกแล้วไง
ใช่ หอมหรือเปล่าหลักแร้อะ
ฝันดีครับผมไม่ดมหรอก
สวัสดีครับบ๊ายบาย บายบายไม่
อืม อืม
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 อะไร
อืมเป็นไร
ทำไม
อะไร
ทำไมล่ะ
ทำไมล่ะ คุณถ้ายืนคุยอีกนิดหลอดหมดก็ต้องไปรีหลอดแล้วค่อยไป
ทำไม ทำไมล่ะครับที่รัก
อะไรครับที่รัก
อันนี้พูดกลับเหรอ
อ๋อสู้มือไง
นายบอก นายบอกไม่เรียกไง
ไม่เรียกอะไรครับที่รัก
ไม่เรียกแน่
ไม่ครับไม่เรียกแล้วครับที่รัก
โอเคไปเจอกันพรุ่งนี้นะเดี๋ยว ผมก็น่าจะตอมอแล้วแหละเดี๋ยวไปกระลาดแดง
โอเคครับที่รัก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับที่รัก
วันนี้ผมต้องไปก่อนปะ
เดี๋ยวกินจีไปก่อน
โอเค
โอเคครับที่รัก
ไอ้วันที่ผมจะไปก่อนนี่ คุณจะไปก่อนนะแต่วันที่ผม รอคุณคุณก็มารอผมเนี่ยอะไรเนี่ย
ก็วันนี้จะไปแล้วไง
โอเคไปเลยนู่นน่ะลงน้ำเลยน่ะใช้ชีวิตในน้ำ
บ๊ายบายนะ โอเคครับจะไปเป็นตัวนางเงือกละโอเค
นางเงือกเขาไม่อยู่น้ำตื้นนะ
นางเงือก ครึ่งบกครึ่งน้ำ
นางเงือกที่ไหนครึ่งบกครึ่งน้ำ
เอา ไปนั่งพับไปเป็นพับเพียบแล้ว แบบ
โอเคโอเคโอเค
เออช่างมันเถอะ
โอเค
โอเคไปแล้วนะ
พระอภัยมณีเป่าปีไง
คุณจะไปยืนเป่าตรงสะพานได้
เป่าคุย
ไม่รู้เป่าอะไร ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับที่รัก
พัฒนาเนาะ ไปดีกว่าโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็เหนื่อยละตอนนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์ให้แล้วก็เข้ามาดูครับขอให้กำลังใจ ตัวนี้นั่นอะไรอย่างนี้ ก็ วันนี้ไม่มีใครไม่มีโดเนทเลยใช่ไหมแต่ทุกคนมาดูผมทุกวันก็ผมก็ดีใจแล้วล่ะฝากด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปไหนที่ผมลงไปฝากไปปั๊มวิวให้หน่อยละกันไปดูแบบให้มันขึ้นโฆษณาสักหน่อยอะไรเงี้ยผมจะได้พอแบบพอมีรายได้บ้างอะไรเงี้ยผมก็อยากได้กาชาเหมือนกันนะจริงแล้วอะบ๊ายบายครับทุกคน ไปแล้ววันนี้ไปมานั่งคุยกันใหม่ดีกว่า โอเคครับบ๊ายบายครับไปเจอกันนะครับพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งเจอกันบ๊ายบายครับ สู้ๆครับฝากไปนั่งปั่นยอดวิวให้หน่อยละกันนะครับเวลาลงคลิปอ่ะ เพลงล่าสุดใครยังไม่ได้ฟังก็ไปฟังได้ผมเพิ่ง cover เลย น่ารักดีบ๊ายบายครับ